มาแล้ว พลายโค้กกับพรทิพย์ นึกว่าแต่จะไม่ได้ออกจาก บ้านใหญ่กับเขาได้นี้ ไปสองรอบนะคะวันนี้ไปสองรอบ Stop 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 อากาศร้อนอากาศร้อน โหเดินเร็วมากครับ ถ้าแต่ยุ่งยากนะมายูทูบนี่ เดินเร็วจริงๆ ไปโคกอย่าพาเจ๊ตุ้ยนุ้ยเดินเร็วหลายไปโคกเจ๊ตุ้ยนุ้ยหมดพลังงานเยอะ วันนี้ออกมานอกบ้านทั้ง5เชือกเลยนะคะวันนี้ มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำ อากาศร้อนอากาศร้อน ฝนเศร้าตกแล้วก็ฮ้อนเลยแล้วบัดนี้ วันนี้ได้รีแลกกันทุกเชือกเลยวันนี้ เสื้อมาถูก ดูพี่ใหญ่เล่นแล้วนุ่นพี่ใหญ่นุ่น โอ้พี่ใหญ่เป็นช้างเผือกแล้วนุ่น เผือกเองครับเผือกเอง <laughs> เขาร่มเขาร่มร้อนร้อน เดี๋ยวเปิดโทรศัพท์ให้ YouTube ดูก่อน โคกกับเจ๊ตุ้ยนุ้ยลงอาบน้ำก่อน เย็นสบาย เย็นชื่นใจ ขึ้นแล้วบอก พอทิพย์กินน้ำอิ่มหรือยังนั่น ฮะ YouTube เช็ครายชื่ออยู่นะคะ YouTube อากาศร้อนมากๆเลยเหมาะสำหรับให้ช้างเล่นน้ำเลยทีนี้ ไปไหนนะพ่อใหญ่โอ๊ต ว่าแต่จะเอาไปแปลงหญ้า โอ้ยคือห่อนแท้เนาะ มีแต่ช้างใส่ถุงเท้าเลยนั่น พี่ใหญ่กับแม่วาดเล่นละ เล่นโคลนละ ดูไม่ว่าดูเขาหูกลางวะดูไม่ว่าเขาหูกลางใส่วะ หูกลางใส่พรทิพย์พรทิพย์จะรู้เรื่องไหมนั่นดูหูเขาโอ้ยนาง4 คูณ 100นี่ ว่าไง YouTube อุ้ยดู ต้องอยู่บนรถอยู่ข้างล่างไม่ได้มดแดงกัด เช็ครายชื่อใหญ่เลย YouTube นี้ ดีใจกับโค้ก ได้ออกมาข้างนอกเล่นน้ำเล่นโคลน ลมก้านยาว ใส่ปลอกขาไหมโค้กนี้ต้องถ้าผูกข้างนอกนี้ อาศัยผูกสั้นนะคะโค้กไม่ว่าผูกอยู่บ้านหรือว่าผูกอยู่ที่แปลงหญ้า ผูกอยู่ข้างนอก อาศัยผูกสั้น นี่ช่วงกลางวันนี้ได้เล่นโคลนเล่นน้ำ อาหารไม่ต้อง มึงมา250 299ได้ไหม299
ครับได้กับเลยแล้ว แค่ว่าในแบบว่านั่นเนาะสวย อ่านไหม
โอเคอ่านเลย
จะใช่
ให้มักอลองก็เวงก็เวงละ เองล้นอูโบ ล้นแล้วก็ขัดใช่ไหม
เปลี่ยน ประมูลอะไรบ่ไอ้บ่ได้ ประมูลอะไรบ่ได้
ประมูลเรียบร้อยแล้ว
วัวบุญไม่ได้ออกมา
ประมูลเรียบร้อยแล้วนี่
ยะปล่อยย้อนก็ได้ไอ้บ่ได้
ประมูลเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวสัตว์รุ่นไปย้อนก็เลยขี้ยึดได้บ่ได้บันที ไอ้ก็ด่ากันมักเลยพอดี
โอ้ โคกเอ้ยก็ด่าแต่ตื้อมาเนี่ยเฮ้ยตื้อแรงกับเกลี้ยม
พอโทษนี่ตอม
อย่าโทษเฮ้ยสัตว์มันเคยลองกับโพแล้ว
โทษดอกจื้อเลย
เด้โทษเลยชื่อนาอยู่
ทุ่งไม่ลอยนะ
โคกสบายแล้วโคก พี่ใหญ่ก็ไปวาดนะคะดูช้างเผือกแล้วพี่ใหญ่ ตะขอผ่านการใช้งานหรือยังตะขอเนี่ย อ่ะ ทิดมา ผ่านการใช้งานหรือยังตะขอ
ใช้งานแล้ว มันก็ใช้งานตัวไหนก็
<laughs>
เนาะ ใช้งานตัวนี้ก็ได้นะ ให้มันเดินไป ฮอนี่ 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 อันนี้ปะตะฮอ จึงตาใช้ ตาใช้เลย กลุ่มเลย อันปล่อยไง จีเจียนอะไรไงฮะไหม
โคก โคก ถูแล้วโคกสบาย ไข่เค็มเป็นยังไง ไข่เค็มสบายดีไหม ไข่เค็ม
สบายดีฮะ ไข่เค็ม
เรียบร้อย วันนี้มาสองรอบวันนี้ วันนี้มาห้าเชือกไม่ได้วันนี้
ฮอเองโตละ ฮอเองโตละไป เอ๊ะ ก็ได้ ก็ได้ ก็ไม่นี่
คือว่าซื้อรถรถเลย
รถใหญ่ไปแล้วไม่ก็ถือดอก มาได้
เอาตะขอมาขายให้นี่
เดี๋ยวนอกกันงานอะ
100
ฝึกกันเจียง พอดีเลยกำลัง
ฝึกกรเจียงอะไร เขาให้เขาหยุดฝึกแล้ว
ตอนนี้ จะเริ่มกี่ออนมานาวะ ท่านเออไป ไม่ออนเธอปูด เดี๋ยวสายได้ไหนไป ให้ มาพูดไปสายละ นึกว่ามีอะไรเด็กเป็นสายไป ไอ้ตัดมาลง 5,000 มาใหม่
เทียมหมดเลย
เอาไป
ซื้อตะขอ เอ้ย ไม่ใช่ เออ ซื้อตะขอแถมเห็ด
เดี๋ยวดูฮอนไหน
ไข่
ดูฮอนแล้ว
กระเต้าดิ
เออ ลองเลยกันเอง ลองกักไง
ฮอน นี่ตรงนี้
ซื้อตะขอทำ นี่ นี่ นี่ของเฮานี่ นี่มันเกิดอยู่แป้งหญ้าเฮานี่ นี่
เป็นงามมองกันมองเลยเนาะ อันนี้คือมี
มีที่นี่ที่เดียว
ที่ให้บ่ทันดึง
ซื้อตะขอแถมเห็ด แต่เฮาบ่เอาดอก เฮาบ่มักของแถม
เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดทิดมา <laughs> ทิดมา เคยว่าปนหนึ่งบ่ ได้จักปนนั่นเจ้าว่านั่น
ปนเอง
เท่าใดนั่น เพื่อ
เท่าใดน้อง เท่าใดนั่นลงไป
ไปแล้วนั่น เอาละ